ตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนาค่ะหลับตาเบาเบาพอสบายสบายหลับตาเบาเบาพอสบายสบาย ผ่อนคลายกล้ามเนื้อทุกส่วนของร่างกายของเรานะจ๊ะทั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึกผ่อนคลายแล้วก็ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีนะจ๊ะปรับท่านั่งให้ถูกส่วนจะได้ไม่ปวดไม่เมื่อยกันนะจ๊ะ แล้วก็ทำใจของเรานะให้เบิกบานให้แช่มชื่นให้สะอาดบริสุทธิ์พองใสไร้กังวลในทุกสิ่งนะจ๊ะไม่ว่าจะเป็นเครื่องอะไรก็ตามให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ให้คลายความผูกพันจากทุกสิ่งไม่ไว่าจะเป็นเรื่องคนสัตว์สิ่งของธุรกิจการงานบ้านช่องการศึกษาเล่าเรียนเรื่องครอบครัวหรือเรื่องอะไรที่นอกเหนือจากนี้นะจ๊ะให้ปลด ให้ปล่อยให้ว่าให้คลายความบุกพันจากทุกสิ่งแล้วก็รวมใจกลับเข้าไปสู่ภายในไปหยุดนิ่งๆนมนมที่โสนกลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเราเนี่ยในระดับทินเหนือจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือจำง่ายๆว้อยู่ในบริเวณกลางท้องในระดับที่เรามั่นใจว่าเหนือจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือ ให้รวมใจไปหยุดนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆโดยตรึกนึกถึงดวงใสอาใจหยุดอยู่ในกลางดวงใสใสอย่างเบาๆสบายย ใจเย็นเย็นหรือจะตรึกนึกถึงพระแก้วใสๆใจจุดใจกลางองค์พระแก้วใสๆอย่างเบาเบาสบายๆก็ได้นะจ๊ะหรือจะไม่นึกอะไรเลย ราะว่าท่านได้เป็นภาพแล้วเนี่ยเราอดที่จะไปบีบไปเค้นภาพทำให้ไม่สบายกายไม่สบายใจอยากวางใจหยุดนิ่งเฉยๆก็ได้ให้ใจหยุดในหยุดนิ่ง ในนิ่งลงไปอย่างสบายสมายพร้อมกับประคองใจด้วยบริกรรมภาวนาในใจเบาบๆว่าสัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหัง ทุกครั้งที่ภาวนาสัมมาหลังเนี่ยเราจะต้องไม่ลืมตรึกนึกถึงดวงใสใจจยู่จนินกลางดวงใสใสหรือตรึกนึกถึงองค์พระใสใสใจอยู่จนินกลางองค์พระใสใส อย่างเบาๆสบายๆให้ต่อเนื่องกันไปจนกว่าใจจะหยุดนิ่งมันก็จะทิ้งคำภาวนาสัมมาอรหังไปเองคือเราไม่อยากจะภาวนาสัมมาอรหังอีกต่อไปจากหยุดใจนิ่งเฉยๆ แต่ว่ามันได้ใจฟุ้งไปคิดเรื่องอื่นเราจึงย้อนกลับมาภาวนาสมมาอรหังใหม่ต้องประคองใจกันไปอย่างนี้เพื่อใ,ใจหยุดนิ่งอยู่ที่ศูนกลา,างกายฐานที่เจ็ดซึ่งเป็นตำแหน่งที่สำคัญที่สุด ในชีวิตของเราที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์เพราะว่าเป็นตำแหน่งเดียวที่จะทำให้เราหลุดพ้นจากกิเลสอสุวะหรือความทุกข์ทั้งปวงได้อย่างน้อยก็เข้าถึงความสุขภายใน สุขที่ยิ่งใหญ่ที่ไม่มีประมาณอย่างที่เราไม่เคยเจอมาก่อนในชีวิตส่วนกลางกายฐานที่เจ็ดนี้เนี่เป็นตำแหน่งเดียวกันครับที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ นับประสงค์ไถยพระองค์ไม่ทวนเมื่อท่านทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งแล้วเนี่ยใจก็จะมาหยุดนิ่งๆนุ่มๆอยู่ที่สู์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้แหละหยุดนิ่งอย่างเดียวตั้งแต่เบื้องต้น จนกระทั่งท่านบรรลุอนุตตรสัมมาสัมพุทธญาณเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อท่านนำมาถ่ายทอดอบรมสั่งสอนในพระสาวกพระสาวกก็ทําตามได้นำใจมาหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้แหละเมื่อทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งแล้วใจจะ กลับมาหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงดีแล้วก็โตกศูนเข้าไปสู่ภายในแล้วก็มีดวงทำลอยขึ้นมาเป็นดวงใสๆอย่างเล็กขนาดดวงดาวในอากาศอย่างกลางกขนาด ระจันทร์ในคืนมันเป็นย่างใหญ่ขนาดพระอาทิตย์ยามเที่ยงวันสว่างเหมือนดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวันเลยยิ่งกว่านั้นแต่จะใสเหมือนน้ำบางเหมือนกระจกบ้างเหมือนเพชรบางเลยยิ่งกว่านั้นบ้าง และแต่ตามกำลังบาร,รมีที่ไม่เท่ากันแล้วในที่สุดก,ก็ได้บรรลุมรผลนิพรา์เป็นพัญญายในการดัตรู้ธรรมของพระสมมอตธเจ้าตั้งมีมากมายขายกองทีเดียวนับไม่ถ้วนเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นตำแหน่งฐานที่เจ็ดนี้จึงสำคัญมาก ซึ่งพยายามานี่บทบังเอาไว้ไม่ให้เราได้มารู้มาเห็นมาเข้าใจหรือมาหยุดนิ่งตรงนี้บทบังเอาไว้จนกระทั่งเราไม่รู้ไม่รู้จัก ตำแหน่งนี้เลยซึ่งเป็นตำแหน่งที่ทำให้เราดับทุกข์ได้ที่ทั้งพยามานยังดึงใจของเราหลุดออกจากฐานที่เจ็ดแล้ตรึงไปติกับรูปเสียงกิรลดสัมผัสธรรมลมแล้วก็เอากฎแห่งกรรมบัมงคับเอาไว้ ดึงหลุดออกไปจากตำแหน่งผู้รูร้ใจก็จะวนเวียนอยู่กับสิ่งเหล่านั้นที่เรียกว่าเป็นสิ่งที่ทำให้น่นอ้าต่อาก,การบรรลุมรรคผลที่พ่านเราจึงดำเนินชีวิตผิดพลาดตลอดเวลาที่ผ่านมา จะความไม่รู้ของเรานี่แหละเพราะใจหลุดจากตำแหน่งของผู้รู้เผยโศงกลางกายฐานที่เจ็ดจนกระทั่งมีการมังเกิดขึ้นของประสัมมาสม,มุทติจาวนั่นแหละการทางสละชีวิตจนพบตำแหน่งนี้โดยบารมีธรรมถึงสามสิบทัศน เป็นเปลี่ยงบริย์บูแล้วจึงพบตำแหน่งนี้เพราะฉะนั้นไม่ใช่ของเล็กๆน็น้อยไม่ใช่เรื่องเล็กเลยในการที่เราได้รู้จักฐานที่เจ็ดตรงนี้ตั้งถือว่าเป็นบุญของเราทีเดียวที่ได้เกิดมาในยุคนี้มาเป็นมนุษย์มาพบพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย เราไปเดบคุณหลงปูป่พระผู้ปราบมานสละชีวิตค้นพบสิ่งนี้กลับคืนมาใหม่และนำมาถ่ายทอดจนกระทั่งถึงเรานี่แหละเราจึงรู้จักศูนกลางกายฐานที่เจ็ดเพราะฉะนั้นนพึงหวงแหน ตำแหน่งตรงนี้เอาไว้ดีใหญ่ใจหลุดจากตำแหน่งตรงศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดหลุดจากตำแหน่งนี้ใจก็จะมีแต่ความทุกข์พอหลุดจากตำแหน่งความสุขลุดจากตำแหน่งนี้ก็กลายเป็นผู้ม่รู้อะไรตั้งม่ดูในตำแหน่งนี้ต้องฝึกฝนไปเรื่อยๆไอ้ทำนอน ทำทุกวันโดยไม่มีก่อแม่ข้ออ้างเงื่อนขไขใดๆทั้งสิ้นฝึกไปทุกวันให้ใจหยุดนิ่งให้ได้หยุดแรกนี่สำคัญมากทำให้เป็นอย่างนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบาย ใใจใสสใจเย็นเย็นให้เราได้มีประสบการณ์ภายในรู้จักคำว่าตกศูนย์ตกศูนย์น้ามันมีอาการอย่างไรแล้วทำดวงแรกที่ปรากฏที่เรียกว่าปรมมมักหรือ ดวงธรรม,มานุปัสสนาสติปัฏฐานนันมีลักษณะเป็นอย่างไรมีสภาวะธรรมเป็นอย่างไรเนี่ยต้องทำตรงนี้ให้จำนานให้รู้จักทำซ้ำๆอย่างช้าๆชัดๆ ซ้ำแล้วซ้ำเราจะชา,ช,าชัดชัดอย่างเบาเบาสบาสบายแต่เราได้ครอบครองศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดได้ครอบครองดวงวทุมมมักได้ดวงธรรมต่างๆก็ง่ายแล้ว ว่าจะเป็นดวงศีสมมธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญา,าณทัศนะที่เราได้ยินได้ฟังบ่อยๆนะั้นเนี่ยก็จะปรากฏเกิดขึ้นให้เราได้รู้ได้เห็นได้เป็นได้มีสภาวะธรมอย่างนั้นรู้จักอย่างแจ่มแจ้งแล้ทำไมเรียกว่าศีเรียกว่าดวงสมมธิเรียกว่าดวงปัญญา ดวงวิมุตดวงวิมุติญาณทัศน,นะก็จะ,จะแจ่มแจ้งไปเรื่อยๆขึ้นอยู่กับหยุดแรกเอาเราวางใจเป็นให้ความสำคัญกับตรงนีนะ้ไม่ให้หลุดจากตำแหน่งนี้เลยแม้เราจะหลุดจากตำแหน่งอื่นมาแลว้วก็ตามทางโลกแต่ตำแหน่งนี้รอคอยเราอยู่ หลุดไม่ได้หลุดแล้วก็คลายเป็นผู้ไม่รู้หลุดก็เป็นผู้ที่มีแต่ความทุกข์ทรม,มาร์งชีวิตจิตก็จะไม่ว่องใสไม่บริสุทธิ์เต็มที่ทำดวงนี้ดวงแรกดีสำคัญมาก ถ้าเราทำจนชำนาญในคล่องแล้วเราจะเข้าใจครับว่าไม่ได้เห็นธรรมเมืน,นั่นเห็นพระตถาากเจ้าคือวันใดที่เราเข้าถึงปฐมมมักทำมดวงนี้แล้วหยุดนิ่งเรื่อยไปไม่ต้องทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้เนี่ยให้ใจย,ยิดในหยุดนิ่งในนิ่ง ในกลางของกลางดวงวัตถมมักนิ่งอย่างใจเย็นเย็นใจใสใสชาชาชัดๆ,ๆพอถูกส่วนนี่ต้องให้รู้จักคำว่าถูกส่วนเป็นอย่างไรถูกส่วนพระธรรมถูกต้อง ูกวิธีการแล้วก็จะค่อยๆเคลื่อนเข้าไปข้างในและวก็เห็นไปตามลำดับเห็นดงธรรมในดงธรรมหินกายในกายจนกระทั่งไปถึงกายของพระตถาคตเจา้าคือพระธรรมกายที่อยู่ในตัว เป็นกายผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้วเป็นสรณะที่แท,ท,ท้จริงของเราเป็นที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงของเรามีลักษณะสวยงามมากเกตด,ดอกบัวตูมอริยบทสมาธิได้ลักษณะมหาบุุษครบถวนทุกประการ นั่งอยู่บนแผ่นชากลมแบนใสๆหันหน้าออกไปทางเดืออถััวของเรานั่นแหละพระตถาคตเจ้าที่แท้จริงที่อยู่ภายในตัวของเราเหมือนพระตถาคตเจ้าที่อยู่ในกายของพระมหาบุรุษหรือพระสัมมาสมุตจอกเรา ก็คายธรรมเช่นเดียวกันแต่ท่านเป็นกายธรรมะหันตสัมมาสมุทธเจ้าแต่ลักษณะอันดาตาขามเหมือนกันต่างแต่ขนาดความบริสุทธิ์ความใสที่แตกต่างจากกันไปเพราะนั้น่อไดเห็นธรรมก็จะเห็นพระตถาคตเจ้าแล้วก็จะเข้าใจคำว่าพระตถาคตเจ้าเพิ่มขึ้น ชีวิตของโลกมายาจะสิ้นสุดเมื่อใจหยุดนิ่งอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานทีเจ็ดเราจะเข้าถึงชีวิตในโลกแห่งความเป็นจริงซึ่งเป็นสัจธรรมคือสิ่งที่เป็นจริงๆเป็นชีวิตอยู่ภายใน ชีวิตภายนอกเป็นชีวิตของโลกมายาเป็นสิ่งที่ไม่จริงไม่จังอะไรไม่มีสาระแกนสารอะไรเท่านั้นนะเพราะนั้นความไม่รู้จริงอันใดจะสิ้นสุดเมื่อใจหยุดนิ่งความสิ้นสุดของโลกมายาก็เมื่อใจหยุดนิ่งย่ดีิดูสย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้ และความจริงก็ปรากฏที่เรียกว่าสัจธรรมคือความรู้ที่เป็นจริงก็ปรากฏปรากฏเกิดขึ้นหมดแสงสว่างเกิดจากใจหยุดนิง่งทาให้เห็นภาพภายในดังกล่าวนั่นแหละพร้อมทั้งความแจ่มแจ้ง เรื่องราวความจริงของชีวิตก็จะปรากฏเกิดขึ้นมาจากภายในเมื่อใจหยุดนิ่งเพราะนั้นใจหยุดจึงเป็นสิ่งสำคัญที่พระเดชคุณหลวงปู่พระภูปิราบมานะท่านเทศย้ำอยู่เสม,มอว่าหยุดเป็นตัวสำเร็จ ที่จะทำให้แจ่มแจ้งทั้งเรื่องทางโลกและทางธรรมทำให้แจ่มแจ้งเหมือนเราดึงของออกจากที่มืดมากลางแจ้งก็จะเห็นชัดเจนว่ามันคืออะไรใจหยุดนี้จึงเป็นสิ่งสำคัญทีเดียวชีวิตคือการเข้ากลาง กลางใจที่หยุดนิ่งนั้นเลยไปจะพ้นจกากการเป็นบาปเป็นทากพยายมอาที่เขาเอากิเลสอาสวะมาบังคับอัญจาระตกเป็นบาปเป็นทาาของเขามาคับให้เรากระทำทางกายวาจาใจด้วยความไม่รู้แล้วก็เอาไบิบากกรรม มาบังคับซ้ำไปอีกอีกทั้งเอาถาดปิธาาดบังไม่ให้รู้เรื่องราวสิ่งเหล่านี้ด้วยเราจึงต้องเสียเวลาในการเวียนว่ายตาเกิดนับพบนับพลตไม่ทวนเกิดด้วยความไม่รู้นี่เป็นอันตรายอย่างยิ่งชีวิตจะวนเวียน วนเวียนอยู่ในภพทั้งสามคติทั้งสองคือสุคติกับทุคติวนไปเวียนมาอยู่อย่างนี้แหละเพราะฉะน,นั้นโมมีการมานเิดขึ้นของพระสมมัมมาสัมพุทธเจ้าสิ่งเหล่านี้ต้องหมดไป จะการทำตามคำสอนของพระองค์คำสั่งสอนท่านทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งนิ่งอย่างเดียวนิ่งนิ่งนมนม,นมเครื่อยไปเลยอย่างสบายสบายเอาตรงนี้ให้ได้สัก่อดให้รู้จัก่ัใจหยุดนิ่งน่ยมันเป็นอย่างไร ตกสูญเป็นอย่างไรทำดวงแรกกเป็นอย่างไรความบริสุทธิ์เป็นดวงใสสถูกส่วนเป็นอย่างไรทำความรู้จักตรงนี้ให้ดีให้แจ่มแจ้งเพราะฉะนั้นเวลาที่เหลืออยู่นี้ แล้วก็ฝึกใจให้หยุดนิง่งนุง่มๆอ,อย่างเบาๆสมัยๆใจใสๆใ,ใจเย็นๆใจใสๆใ,ใจเย็นๆประคองใจให้หยุดนิง่งในวาระคำภาวนาในใจเบาๆว่า สัมมาอะระหังสัมมาอะระหังสัมมาอะระหังเกื่อยไปนะจ๊ะต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ